สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องพลายแสนสั้นขวัญเมืองนะคะ
ครับ สวัสดีครับ นี่เราก็ตามกับรถ6 ล้อของพ่อพลายหนุ่มเสกมาติดๆเลยนะครับ วันนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้เรามีภารกิจ
ภารกิจ <laughs> ได้รับมอบหมายนะคะจากคุณปูนะคะ
คุณปู่ไม่อยู่บ้านนะครับ ไม่ได้อยู่บ้าน20 หลังนะคุณปู่แต่คุณปู่ไปพักอยู่ที่บ้านพี่มานพลเงินเรานะครับ
คุณปูเดินทางก่อน
เราก็มีภารกิจอะไรครับวันนี้
มา อาบน้ำให้พ่อเสกแล้วก็ พาพ่อเสกขึ้นรถนะคะ
ว่าโทรมาสั่งแล้วนะครับ
คุณปู่โทรมาสั่งงานนะคะ
หนุ่มเสกของเราจะไปที่หนองบัวลำพูนะครับ
คุณปู่จะพาพ่อเสกไปหนองบัวลำพูนะคะ คุณปู่ไปรออยู่ที่บ้านนะคะ ให้แต่คนขับรถ มาเอาช้างเราก็เลยต้อง
มาเอาช้างนะครับ
เป็นควานนะคะ
มารับหน้าที่นะครับ
รับหน้าที่ส่งพ่อเสกขึ้นรถนะคะ
แต่ก่อนเราว่าจะไปด้วยนะครับ แต่เราไม่ไปครับ
<laughs> เพราะว่า
เพราะเรามีภารกิจนะครับพรุ่งนี้ มีเฮนะครับพรุ่งนี้
พ่อเสกจะไปหนองบัวลำพูนะคะ
นะ โอ้ เสกทำไมแก้มป่องจัง ตอนนี้ โชเฟอร์กำลังไปกลับรถอยู่นะครับ แล้วว่าจะใส่ไปอย่างนี้ดิ
ใส่ไปอยู่โบ
ต้องใส่ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวจะหายทิ้งนะครับคุณปู่ที่ลืมครับ แกบอกว่า วิชาขี้ลืมนี้แกไม่ไว้แก ไม่เอาไปครับแกจะทิ้งไว้ให้ลูกให้หลานทุกท่านนะครับทุกคนแกว่า
ลืมทุกคนนะคะ
วันนั้นมาก็บอกว่าระทึกอยู่ตรงนู้นครับระทึก
โอ้
รถติด
ตอนนั้นรถติดอยู่นู่นนะคะ เป็นอะไรไหม อ๋อรถพ่อเสกติดอยู่ตรงนั้นนะคะ วันนี้ก็เลยไม่เข้ามา เจ้าเหม็นอะไรไหมไหม
ไหนครับ
ใครเขาเผาขยะเหรอ
ได้กลิ่นอยู่นะครับแต่ว่าเราไม่อะไรอะไรไม่นะครับ
ขนาดยางรถที่ใส่พ่อเสกนี่ต้องใช้ยางรถ ไซส์ใหญ่นะคะ เป็นรถแบบว่าล้อใหญ่ๆนะ
ใหญ่นะครับ
เพราะว่างานมันติดๆอันนั้น
ออกยากมากนะครับ
อ๋อจะดึงออกไหมคะ เนี่ย เหมือนยางรถ กว่าจะถอดออกได้นะคะ
เป็นอะไรที่ต้องพยายามมากนะครับ
ไหนดูขนาดยางรถนะคะ ใหญ่มากเลยนะคะ
เหม็นขิวมันไหม้มันยางไหม้นะครับ
ตอนนี้รถก็มาแล้วนะคะ อาจจะจอดข้างนอกเลยนะคะไม่เข้ามาข้างในนะคะ
แล้วก็น่าจะยิงน้ำไปก็พอครับ
ยิงก็พอแล้ว เป็นดินนี่ก็แล้ว
ผมตัดดิ
วีช่อยรถ
รถสูงทุกวัน
อะไร สำรวจใช่ไหม
บางมากนะครับ
กลัวกระเด็นใช่ไหม
ก็น่าจะกระเด็นเรื่อยๆอยู่นะครับข้างล่างนะครับ
อาจจะออกทีละเล็กทีละน้อยนะแต่ว่า ก็ไม่เจอนะคะ
นะครับรถก็มาจอดเทียบชานชาลาเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำตรงนั้นเลยครับ
ยุงอะไรมันกัดดีเลย
ยุงตัวผู้ครับ
ยุงเหลืองๆมัน
ไป
เดี๋ยวเราให้พ่อเสกไปอาบน้ำก่อนนะคะ
เดี๋ยว
พ่อเสกก็
โอ้ยจบประตูแล้ว
อ๋อเขาเผาอยู่นู่นบอกเราก็หากิน
โอ้ยังมามันแล้วครับ
ได้ถูต้นไม้พร้อมนะคะ เดี๋ยวขึ้นรถไปจะได้ไม่ต้องไปถูรถ
ไม่ต้องไปขัดนะครับ วันนี้จะไปไหนครับวันนี้
หนองบัวลำพู
โอ้
ยาวสายยาว
สายยาวนะคะ
ใหญ่สายยาวครับผม
น่าจะไปกับทีมงานทางบ้านท่าลาดด้วยนะคะกลุ่มช้างวัฒนธรรมนะคะ
กลุ่มช้างวัฒนธรรมครับทีมงานใหญ่
น่าจะหลายเชือกนะคะเป็นงานกฐินเหมือนกันใช่ไหม ใช่ไหม
เป็นงานในกฐินน่าจะกฐินนะครับ
น่าจะกฐินอยู่ที่อาสม หลวงปู่เกศแก้วนะคะ เขาไม่เรียกเป็นวัดหรอกเนาะ
ครับ
เขาเรียกเป็นอาสมนะ อยู่ที่หนองบัวลำพูนะคะ
เดินทางแล้วครับพ่อพลายของเรานะครับ ว่ายังไม่ถูนะครับแต่ว่าพอปลายลำเสียงเรารู้เหลือเกินนะครับ
ไม่ต้องถูก่อนขึ้นรถนะ
เราก็ได้ยินเสียงรถก็รีบมาเหมือนกันนะครับ กลัวไม่ทัน
ถูยังเมามันนะคะ
ถูมันกับหนังจะถลอกเลยนะครับ ตรงนี้ก็ดีนะครับมีสายยางพร้อมนะครับไม่เหมือนของเรานะครับ
<laughs> ของเราน้ำมันไหลค่อย เหมือนอยู่นี่นี่น้ำไหลแรงนะ
ดูงาครับ
โอ้โหงาจะชนสังกะสีนะ <laughs> เสียบปลายคางทำเล่นไปหมาโดนจริงๆเนาะ
เป็นช็อตเด็ดครับช็อตระทึก
ขวานเล็กโดน ปลายงากระเด็น อ้าวจะมาถึงเราแล้วครับ
โอ้ย ถอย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  ติดน้ำพร้อมครับ กระเป๋าลูกมาดู
กินน้ำพร้อม
เป็นร้านตรงแฮ
ก่อนที่จะเดินทางต้องกินให้อิ่มก่อนนะคะเพราะว่าระยะทางไกลพอสมควร
ไม่ใช่ถึง300กว่าหรอ
ไหน
มวลผูก
ประมาณนั้นเหรอ คิดว่าถ้าไม่ถึงก็สงสัยจะนอนพักข้างทางเลย
วันนี้นะ พวกเขาไปก่อนยังครับ
ยัง ทางเขาก็รออยู่ นี่กุญแจตรงไหน มันน่ะไปเลย ขาดอากาศบ่ ในจองอย่าง
เดี๋ยวให้พ่อเสกถูตัวกินน้ำให้อิ่มก่อนนะคะ อ้าวกินอิ่มแล้วนะครับก็
ไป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 ขึ้นรถไป
ขึ้นรถนะครับคอยดูว่าจะไปถูกหรือเปล่า
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
จะไปขึ้นรถหรือเปล่าคะหรือว่าจะไปทางไหนนะคะเราดูนะ
อย่าเต็มคันรถคันนี้รีบเลย
อ้าว
ไปเลยปอเสกไปเลย
ครับไปแล้วครับ
ขึ้นรถเลย
ขึ้นเองเลยนะครับ
ไปแล้วครับไปแล้ว เดี๋ยวสงสัยจะรอควานก่อนนะครับ
<laughs> ยังไม่กล้าขึ้นนะครับ ยังไม่กล้าขึ้นนะ
ต้องรอคำสั่งก่อนนะครับ ไปพวกเบรกขึ้นเร็ว เฮ้ย ขึ้นรถเลยลูกพี่ไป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 
ต้องรอคำสั่งจริงๆนะครับ
ไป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 
ไม่กล้าขึ้นเองนะคะ
มารยาทดีมากนะครับ
ถ้าไม่สั่งไม่กล้าขึ้นนะคะ เราไปดูนะคะว่า บนรถเตรียมเสบียงไว้เยอะขนาดไหนนะคะเพราะว่าเดินทางไกลนะคะ โอ้ โหดูพระเสกเตะ ดูเขี่ยหญ้านะคะเพราะว่าหญ้าเต็มเลยนะคะ นี่น่าจะเป็นโครงการอะไรของคุณปู่นะคะนี่ ขุดเป็นหลุมไว้นะคะ น่าจะมีการปลูกต้นไม้อะไรสักอย่างนะคะ
นะอาหารสมบูรณ์อะไรแหละ
ฮะ
ไม่ใช่ถึงเราอยู่ตรงมันหรอ
เอ้ย อันนี้ ไปเกมวยมุมเอง ชมนาซ้ำเนี่ยเนาะการพืชหนึ่งชมโรงเรียนนะกินนะ
โอ้สมลุงเล่น
เกาะกันนะ
หญ้าเต็มคันรถนะคะดูสิ
สายยาวสายยาว
ไหนแล้วไหน
เพราะว่า
ทางต้อนไหนด้วยไหน ต่อไปคันไฮบริดเรา เข้าใจเลย
อะไรมากัน
เย้เนาะ
เดินทางไกล
โอ้ ขึ้นไปบนรถยังคันอยู่นะดู
เราจะไปเที่ยวเขื่อนสิริกิติ์กัน โอ้เขื่อนมัว
เป็นบุญรัตน์
เขื่อนอุบลรัตน์
เขื่อนบนรัด เขื่อนสิริกิติ์โกบนะ
ตาปั้นนะบอลมุดเขื่อนอุบลรัตน์เลย <laughs> มุดเขื่อน เบอร์หนังรง
อ้าว
ตรงนี้นะครับพ่อพราย
เป็นการเสร็จภารกิจวันนี้นะคะ เราก็ไม่ได้ไปด้วยนะคะ
บุญใหญ่สายยาว
ส่งขึ้นรถอย่างเดียวค่ะ
ตรงนี้ครับ
มัน
ครับผม
เดินทางแล้วครับ
ครับเจอกันนู่นแหละครับเมื่อชาติต้องการ โอ้ดูครับคุณปูนะครับ
โอ้ปลูกแล้วต้นนี้ยังว่ายังไม่ได้ปลูก
ดูครับ
มีต้นไม้แล้วนะคะ แต่ว่าต้นเล็กมาก ต้นอะไรนะ
ต้นทอน
ทนนะ
ต้นทอน
นึกว่าขุดหลุมไว้เฉยๆเนี่ยเมื่อกี้ยังไม่ได้ดู
โอ้
ก็ปลูกแล้วนะคะเนี่ย
หมดแล้วครับแนวนี้
ตลอดแนวเลยนะคะ
สวัสดีครับพ่อพลาย
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ในช่องของเรานะคะ ช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะคะ ฝากกด Subscribe นะคะกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ครับ